ผู้ใช้งาน iPhone 15 Pro Max พบปัญหาหน้าจอเบลอไว iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ใช้ชิปโมเด็ม 5G แบบเดียวกับ iPhone 15 Pro วิธีใช้กล้อง iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ถ่ายภาพความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รอต่อไป Meta ยังไม่มีแผนสร้างแอป Instagram สำหรับ iPad ในเร็วๆนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ผู้ใช้งาน iPhone 15 Pro Max พบปัญหาหน้าจอเบลอไว นอกจากปัญหาเครื่องร้อนและลำโพงแล้ว ดูเหมือนจะมีปัญหาเข้ามาอีกสำหรับ iPhone 15 Pro ล่าสุดผู้ใช้งาน Reddit พบปัญหาหน้าจอเบลอไวกว่าปกติ ผู้ใช้งาน Reddit ชื่อ Educational Science 59 บอกว่า iPhone 15 Pro Max ของตนเองเจอปัญหาหน้าจอเบลอไปแล้ว และจะเห็นได้ชัดมากในที่มีแสงน้อยหรือที่มืดตามภาพ ผู้ใช้งานคนอื่นๆ แสดงความคิดเห็นว่านี่อาจเป็นอาการของ Screen Retention หรือเป็นอาการภาพค้าง หากมีการเปลี่ยนแปลงของหน้าจออย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เจ้าของกระทู้บอกว่าไม่น่าจะใช่แล้วแหละ เพราะหน้าจอนี้ปรากฏเป็นสัปดาห์กันเลยทีเดียว เจ้าของกระทู้ได้ติดต่อ Apple เพื่อทำเรื่องเคลมแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างรอรับเครื่องใหม่ ใครที่ได้เครื่อง iPhone 15 ไปแล้ว ก็อย่าลืมดูกันนะครับว่ามีปัญหานี้หรือไม่ อาการหน้าจอเบลอจะเกิดได้ง่ายขึ้น หากมีความร้อนเป็นปัจจัยกระตุ้น ซึ่งปัญหานี้ก็ดูเหมือนจะเป็น signature ของรุ่นนี้ซะด้วย ที่มา Reddit iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ใช้ชิปโมเด็ม 5G แบบเดียวกับ iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ได้รับการปรับปรุงการเชื่อมต่อ 5G โดยชิปโมเด็มรุ่นใหม่ของ Qualcomm แต่น้อยคนจะทราบว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ก็ได้รับชิปโมเด็มตัวเดียวกัน ชารามโมกทารีจาก iFixit เผยว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ได้รับชิปโมเด็ม Snapdragon X70 เช่นเดียวกับ iPhone 15 Pro ผลทดสอบจาก Speed Smart พบว่า 5G ของ iPhone 15 ให้ความเร็วสูงสุด 24% เมื่อเทียบกับ iPhone 14 ข้อมูลจาก Qualcomm ระบุว่า Snapdragon X70 สามารถทำความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุด 10 จิกะบิตต่อวินาที มีความเร็วในการอัปโหลดสูงสุด 3.5 จิกะบิตต่อวินาที ที่มา 9to5 Mac วิธีใช้กล้อง iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ถ่ายภาพความละเอียด 48 ล้านพิกเซล iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ได้รับการอัปเกรดกล้องให้มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เทียบกับ iPhone 15 Pro แต่ค่าเริ่มต้นจำกัดไว้ที่ 24 ล้านพิกเซล เพื่อช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ แต่ถ้าต้องการถ่ายภาพความละเอียดสูง เพื่อเก็บรายละเอียดให้มากขึ้น สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลย วิธีใช้กล้อง iPhone 15 ถ่ายภาพ 48 MP เปิดแอป Setting ใน iPhone เข้าไปที่เมนู Camera ตามด้วย Format เปิดใช้งาน Resolution Control สำหรับ iPhone 14 Pro และ iPhone 15 Pro ให้แตะ Pro RAW and Resolution Control Pro Default แล้วเลือก HEIF Max หรือ Pro RAW Max เปิดแอป Camera และถ่ายภาพได้เลย สังเกตที่มุมจะพบ HEIF Max หรือ RAW Max แต่สำหรับผู้ใช้ iPhone 15 Pro สามารถแตะค้างไว้ที่ HEIF Max เพื่อสลับโหมด RAW 12 หรือ RAW Max ได้ ทั้งนี้ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus สามารถถ่ายภาพ 48 ล้านพิกเซลในรูปแบบ HEIF Max ขณะที่ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max รองรับทั้ง HEIF Max และ Pro RAW Max ซึ่งทั้งสองรูปแบบต้องการพื้นที่มากเป็นพิเศษประมาณ 7-100 เมกะไบต์ต่อภาพ จึงเหมาะสำหรับมืออาชีพที่ต้องการนำภาพไปใช้ในการทำงาน ที่มา 9 to 5 Mac รอต่อไป Meta ยังไม่มีแผนสร้างแอป Instagram สำหรับ iPad ในเร็วๆนี้ อดัม มอสเซริ CEO ของ Instagram ถูกถามอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับการสร้างแอปพลิเคชัน Instagram สำหรับ iPad โดยการออกมาตอบคำถามครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 และถูกถามขึ้นอีกครั้งในเดือนมีนาคม 2022 ซึ่งล่าสุด อดัม มอสเซริ ก็ยังยืนยันคำตอบเดิม CEO ของ Instagram ออกมาตอบคำถามผู้ใช้ Instagram Story ที่ถามว่าเมื่อไหร่ Instagram จะพร้อมใช้งานบน iPad ซึ่งอดัม มอสเซริได้ตอบคำถามว่ายังไม่มีแผนจะทำตอนนี้ เมื่อปีที่แล้วอดัม มอสเซริเคยกล่าวว่าที่ทำงานของเขายังมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าการสร้างแอป Instagram สำหรับ iPad และกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการแอป Instagram สำหรับ iPad ยังมีจำนวนไม่มากพอที่จะให้ความสำคัญ ตามข้อมูลของ DIC พบว่ายอดจัดส่ง iPad ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 มีเพียง 10 ล้านเครื่อง ขณะที่ยอดจัดส่ง iPhone ในช่วงเวลาเดียวกันมีมากกว่า 42 ล้านเครื่อง จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ Meta ยังไม่เห็นความสำคัญของแอป Instagram สำหรับ iPad ที่มา 9 to 5 Mac 18 วิธีช่วยประหยัดพลังงานของแบตเตอรี่ iPhone 15 ทุกครั้งที่ Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ออกมาให้อัปเดต มักจะส่งผลกระทบต่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่ของ iPhone ซึ่งคาดว่ามาจากการ sync ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง รวมไปถึงการทำงานที่เพิ่มขึ้นมาของระบบหลังจากได้รับฟีเจอร์ใหม่ ถ้าพบว่าระดับแบตเตอรี่ของ iPhone 15 ถูกระบายออกมาอย่างรวดเร็วจนผิดปกติหลังจากอัปเดต iOS 7 ให้ลองทำตามวิธีดังต่อไปนี้ เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น 1. ปิดฟีเจอร์ Light Activity ฟีเจอร์ Light Activity จะคอยเตือนบนหน้าจอ Lock Screen และ Dynamic Island ซึ่งทำให้แบตเตอรี่หมดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่สามารถเข้าไปปิดการใช้งานที่แอป Setting Face ID and Passcode จากนั้นป้อนรหัสเพื่อปลดล็อก iPhone แล้วเลื่อนลงไปปิดการทำงานของ Light Activity 2. ลบ widget บนหน้าจอ Lock Screen และ Home Screen widget บนหน้าจอ Lock Screen และ Home Screen ช่วยให้การใช้งาน iPhone สะดวกขึ้น สามารถใช้งานแอปต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเปิดแอปหลัก แต่ถ้าไม่มีการใช้งาน widget บ่อยนัก สามารถลบ widget ออกเพื่อยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ 3. ปิดฟีเจอร์ Live Voicemail ฟีเจอร์ Live Voicemail ช่วยให้ผู้ใช้ iPhone ได้ยินเสียงของผู้โทรเข้ามา และกำลังฝากข้อความทิ้งไว้ โดยจะปรากฏบนหน้าจอ lock screen ซึ่งสามารถปิดการใช้งานที่แอป Setting Phone Live Voicemail 4. ปิดฟีเจอร์ Proximity AirDrop Sharing ฟีเจอร์ Proximity AirDrop Sharing ช่วยให้ iPhone และ Apple Watch ที่ทำงานบน iOS 7 และ watchOS 10.1 ตามลำดับ สามารถแชร์ผ่าน AirDrop ได้ง่าย เมื่อพบว่าอุปกรณ์อยู่ใกล้กัน แต่นั่นก็ทำให้แบตเตอรี่ลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นควรปิดใช้งานที่แอป Setting General AirDrop และปิดใช้งาน Bringing Device Together 5. ใช้ Maps แบบออฟไลน์ Apple Map ใน iOS 7 รองรับการนำทางแบบออฟไลน์ ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้งานดาวน์โหลดการนำทางก่อนออกเดินทางได้ ทำให้ไม่ต้องเปิดการเชื่อมต่อเครือข่ายมือถือระหว่างนำทาง ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกทางหนึ่ง 6. ปิดฟีเจอร์ Haptic Keyboard Feedback ฟีเจอร์ Haptic Keyboard Feedback เป็นระบบตอบสนองเมื่อมีการสัมผัสแผงคีย์บอร์ดบนหน้าจอ ที่ปกติจะถูกปิดไว้ แต่ถ้ามีการเปิดสามารถเข้าไปปิดได้ที่แอป Setting Sound and Haptic Keyboard Feedback แล้วปิดการใช้งาน Haptic 7. ปิดฟีเจอร์ Always on Display โหมดการแสดงผลแบบ Always on Display ช่วยให้ผู้ใช้งานมองเห็นข้อมูลบนหน้าจอทันที โดยไม่ต้องปลุกและปลดล็อกหน้าจอ และถึงแม้จะเป็นโหมดที่ประหยัดแบตเตอรี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบตเตอรี่จะไม่ลดลง ดังนั้นถ้าคิดว่าไม่จำเป็นสามารถปิดฟีเจอร์ Always on Display ได้ที่ App Setting Display and Brightness Always on Display 8. ใช้ Wallpaper ที่เป็นภาพนิ่ง iOS 7 รองรับรูปภาพ Wallpaper ที่เคลื่อนไหวได้ เช่น Wallpaper Weather Photo Shuffle Astronomy ซึ่งใช้พลังงานมากกว่า Wallpaper ที่เป็นภาพนิ่ง 9. ใช้โหมดโฟกัส โหมดโฟกัสช่วยจำกัดการแจ้งเตือนที่ไม่สำคัญได้ ทำให้ความถี่ในการแจ้งเตือนลดลง หน้าจอของ iPhone ก็ไม่ต้องถูกปลุกบ่อยจนเกินไป ส่วนการแจ้งเตือนทั้งหมดจะรวบรวมไว้ทีเดียว เมื่อระยะเวลาของโหมดโฟกัสสิ้นสุดลง ทั้งนี้โหมดโฟกัสผู้ใช้งานสามารถกำหนดค่าไว้ได้ ว่าแอปและบุคคลใดบ้างที่มีความสำคัญ เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่ออยู่ในโหมดโฟกัส 10. ใช้ Schedule Summary ฟีเจอร์ Schedule Summary มีประโยชน์อย่างมากหากต้องการประหยัดพลังงานของแบตเตอรี่ โดยผู้ใช้งานสามารถเข้าไปเปิดใช้งานได้ที่แอป Setting ในส่วนของ Notification เมื่อเปิดใช้งาน Schedule Summary จะช่วยให้ iPhone ลดการแจ้งเตือนได้ โดยจะสรุปการแจ้งเตือนวันละครั้งหรือ 2 ครั้ง และเมื่อมีการแจ้งเตือนน้อยลง แบตเตอรี่ของ iPhone ก็จะหมดช้าตามลงไปด้วย 11. จำกัดเวลาและความถี่แอปในการเข้าถึงตำแหน่ง การจำกัดเวลาและความถี่ของแอปพลิเคชันต่างๆ ในการเข้าถึงตำแหน่ง iPhone เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น โดยเข้าไปตั้งค่าได้ที่ App Setting Privacy and Security Location Services จากนั้นเข้าไปตรวจสอบการตั้งค่าของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง iPhone 12. จำกัดแอปที่ใช้บลูทูธ เช่นเดียวกับการจำกัดแอปในการเข้าถึงตำแหน่ง iPhone การปิดใช้บลูทูธก็เป็นทางเลือกหนึ่งเช่นกัน หากต้องการประหยัดแบตเตอรี่ และยังสามารถจำกัดแอปที่ใช้บลูทูธได้อีกด้วย โดยเข้าไปที่ App Setting Privacy and Security Bluetooth จากนั้นให้ปิดแอปที่ไม่ต้องการเชื่อมต่อบลูทูธ 13. ใช้ Low Power Mode หากต้องการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ โดยไม่ต้องยุ่งยากกับการตั้งค่าต่างๆ สามารถเปิดใช้งาน Low Power Mode ได้จาก Control Center หรือ App Setting รวมถึงเปิดใช้งานผ่าน Siri อีกทั้งยังสามารถเปิดใช้ Low Power Mode โดยอัตโนมัติผ่านแอป Shortcut แล้วกำหนดให้เปิด Low Power Mode เมื่อแบตเตอรี่ลดเหลือระดับต่ำที่ตั้งค่าไว้ 14. ใช้ Wi-Fi และ Airplane Mode เมื่ออยู่ในพื้นที่ของสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อได้ การเปิดใช้งาน Wi-Fi แทน cellular หรือสัญญาณมือถือ 3G 4G 5G เป็นอีกวิธีช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้นานที่สุด แต่เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มั่นใจว่าจะไม่มีบุคคลสำคัญโทรเข้ามา และถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มี Wi-Fi รวมไปถึงสัญญาณมือถือก็อยู่ที่ระดับต่ำ การเปิดใช้งาน Airplane Mode ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ดีเช่นกัน 15. จัดการแอปที่เปลืองพลังงานแบตเตอรี่ iPhone สามารถบอกได้ว่าแต่ละแอปพลิเคชันใช้พลังงานมากที่สุด สามารถตรวจสอบได้ที่ App Setting แบตเตอรี่ หากพบว่ามีแอปพลิเคชันใดที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่มากที่สุด และไม่จำเป็นต้องใช้แอปนั้นแล้ว แนะนำให้ลบออกเพื่อช่วยประหยัดแบตเตอรี่ 16. จำกัดการทำงานเบื้องหลัง iPhone มีการอัปเดตเพื่อ refresh แอปพลิเคชันต่างๆ ในเบื้องหลัง ซึ่งหมายความว่ามีการใช้พลังงานของแบตเตอรี่ โดยผู้ใช้งานไม่ทันสังเกต แต่สามารถเข้าไปจำกัดการทำงานเบื้องหลังได้ที่ App Setting General Background App Refresh 17. ตั้งค่าแอปเมล การตั้งค่า Fetch New Data ในแอปเมลเป็นอีกวิธีในการช่วยประหยัดแบตเตอรี่ นอกเหนือจากการจำกัด Background App Refresh ตามขั้นตอนที่แล้ว เมื่อเข้าไปที่ App Setting Mail Account แล้วแตะ Fetch New Data ผู้ใช้งานสามารถกำหนดระยะเวลาในการ push หรือดึงข้อมูลอีเมลใหม่ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ตามตัวเลือกต่อไปนี้ Automatically Manually Hourly Every 30 minutes Every 15 minutes 18. ลดความสว่างหน้าจอ ยิ่งจอแสดงผลมีความสว่างมาก ก็ใช้พลังงานของแบตเตอรี่มากขึ้นไปด้วย ดังนั้นการลดความสว่างหน้าจอจึงช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อใช้งานในอาคารที่ไม่จำเป็นต้องเปิดใช้ความสว่างหน้าจอมากนัก หรือบางทีควรงดการดูหน้าจอ iPhone เมื่ออยู่กลางแจ้ง จะไม่ได้ต้องปรับความสว่างสูงสุด และถ้าเป็นไปได้ อย่าลืมตั้งค่าล็อกหน้าจออัตโนมัติ หรือล็อก auto ในการตั้งค่า Display and Brightness โดยเลือกระยะเวลาที่สั้นที่สุด ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ